วายวายไปไป โอเคเฮ้ยสวัสดีกันทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกมรถถังอะไรก็ไม่รู้นะโอ้ย ในนี้ก็เป็นเกมรถถังนะครับ เป็นผู้พัฒนาเดียวกันจากเกมเรือรบนะครับโอ้ยเหมือนที่กดก็ยิงนะครับ กดเข้าไปอุ้ยรถนั่งรถเยอะรถเยอะมากเลยอ่า ง่ายเหรอครับพี่สมบอยครับไงพี่สมบอย แต่ว่าเขาวิธีการเลี้ยวเขาจะเลี้ยวยังไงวะ กด อ๋อแบบนี้ ทำไมมันอะอ๋อค่อยยิงเหรอ ถ้ามันจะกดมันกดเลี้ยวไม่ได้นะ อ๋อนี่อ๋อเอ้ยอันเอ็นนึกว่าเลี้ยวลำบาก เลี้ยวลำบากเออนิดหน่อยนะ ไม่ใช่นิดหน่อยแล้ว เออกระโดดยิง เดี๋ยว ยิงอีกนัดหนึ่งนะ เราเล่นทินทินไปแล้วนะกด อ่าตอนนี้ครับไอ้กดยิงแบบแม่นยำนะอ๋อมีการเล็งไว้นะครับ อ่ายิงเข้าไปนะครับอือ เออ ก็ ตอนนี้ก็อืมก็สุดยอดมาครับ อ่าตอนนี้ก็ครับเหลือไม่ใช่ดิทำอะไรวะ เหลือเดือด อืม อืม เราจะเลือกเป็นใครนะเราขอเลือกเป็น ผู้หญิงคนนี้กันนะครับอ่า อ้าวเปิดมาผมก็มีสั่งคนนี้เดี๋ยวเนี่ย โอเคนะไม่เป็นไรครับ อืม แบบว่าเราครับจะเจอ เนี่ยจะเจอเบื่อแล้ว คนหนึ่งคือใครไม่รู้นะโอ้ยศัตรูนะครับ อืม แต่ละคนนะครับโอ้โหมี skill ไม่เหมือนกันนะครับ เรามี skill ไว้นี่ครับจะยังไงว่าอ่าสาย สายป้องกันนะครับอือ โอเคนะครับก็ยิงกันนะอ่า นี่นี่นี่เอ้ยเอาเรื่องเพื่อนแย่ง โอ๊ยโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่เอ้ย มันมันตั้งไงนี่เอาแล้วจะกดบาเรียไหมเพื่อน เดี๋ยวยิงมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม ฮะเก๋าเหรอเขาเหรอ ทำไมเปิดมารถถังผมยิงแรงจังวะ นี่เราเล่นรถถังยิงแรงขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ยเอ้ยแต่ถอยหลังเดี๋ยวเลือดรถ ยิงครับอุ้ยเกือบไม่ทันอีกแล้วนะครับ โอ้ย ตอนนี้ครับโอ้โหเกือบไม่ทันเกือบได้ครับโอ้ ผู้ชนะคือเพื่อนเรานะโว้ย เออตอนนี้ผมเกิดได้นะครับอ้าวใครมาด่าเลยวะ ตอนนี้นะผมเออได้ ได้เออเงินเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้ได้ได้ตั้งของหลายอย่างนะครับมีทั้งได้กล่องนมมากล่องหนึ่งไม่รู้ทำอะไรได้แล้วมาไปไปไปกันต่อเลยครับ เว้ย เหมือนว่าผู้ชายคนนี้เขาจะคิวไปสามคนเลยนะครับ อ่าแล้วให้กำลังใจ คนอื่นมากแล้วกันนะครับ ครับอ่า ก็จะได้ยินเสียงคนด่ากันหน่อยนะไม่รู้ว่าใครมันจะด่าครับ เสียงมันเด็กเลยครับไม่รู้ว่าเด็กแถวบ้านคนไหนมันจะมาด่าผมครับ โอ้มันอย่ามาด่าพี่เดี๋ยวพี่ต่อยเลยนี่ โอ้ยเหมือนว่าจะมีกล่องฟรีด้วยนะครับอืมอุ้ย เหมือนว่าผมจะได้ปืนแล้วก็กระสุนเจอกอนะครับ อันนั้นจะไม่ต้องพูดอย่างนั้นด้วยโอเคก็ไป โอเคนะครับอ่ะ อ่ะแล้วก็มีถังร้านค้าอ๋อ มี มีรถถังนะครับมีสร้างโอ้มีการสร้างรถถังด้วยนะครับ มีใช้อ๋อใช้ปืนนะครับอ่ะตกลงครับอ่ะตกลงครับ นี่นะครับอ๋อจะมีการซื้อปืนนะครับอ่ะเราเลือกชิ้นส่วนไม่ได้นะครับหมดครับอ่า อันนี้ก็จะมีอ่าแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ต้องอืม อ๋อคือยังไงครับก็ก็ไม่รู้กันนะอ่าเรียกร้องนะมีเรียกร้องมีร้านค้ามีนู่นมีนี่นะอ่ะก็ไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคนะครับโอเคนะผมว่าเด็กแถวบ้านจะไม่มานะครับ เหมือนว่าตอนนี้ครับผมจะสุ่มเจอใครก็ไม่รู้นี่ครับ โอ้โหเจอเจอรถถังรุ่นเดียวกันกับผมนะครับ มันจะมีคนเป็นสายเรดาร์นะ โอ้ย อือหือมีแต่ว่าเท่ๆทั้งนั้นเลยครับ โอเคนะเหมือนว่าเราต้องเดินไปแล้วแล้วอะไรต่อครับ ยิงไม่ได้ฮะ อ้าวคืออะไรครับอ๋อปล่อยระเบิดครับ ปล่อยระเบิดคืออะไรครับ มันจะมีแบตข้างล่างให้ผมดูด้วยอ๋อมันจะปล่อยระเบิดนะครับ โอเค งั้นเหมือนจะมีศัตรูครับยิงเข้าไปครับอืมรถตั้งสามร้อยกับรถถังอะไรก็ไม่รู้ครับ อ่าต่อไปนะครับเราก็ ไปเรื่อยๆนะครับเอ้าเจอรถถังอีกคัน ยิงสิครับเหมือนว่าจะยิงไม่โดนนะครับอ่ะยิงไปอีกนัดหนึ่งครับโอ้โหพุ่งพรวดไปรับไปริวเลยนะครับตอนนี้เรากลางโล่นะครับเดี๋ยวตายครับอ่า เอ้ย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 มันผมจะกระตายยิงเข้าไปครับอุ้ย ครับอุ้ยอุ้ยเหมือนว่าผมจะโดนนะครับ โอ้ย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 จะตายนะครับอุ้ยเกือบตายครับ เราสามารถใช้โล่ได้แค่สี่ครั้งนะครับ อ่าถ้าเกิดหมดปุ๊บก็ตายครับ โดนลูกระเบิดก็ตายครับอ่าโดนนะก็ตายครับ ตายทุกอย่างครับโอเคครับก็ยิงยิงเข้าไปครับอืมเหมือนจะไม่โดนนะครับ เหมือนจะไม่โดนนะ ยิงเข้าไปอีกเข้าไปอีกนัดหนึ่งนะครับโอ้ย อืมก็ยิงเข้าไปเรื่อยๆนะครับอ่า ผมตอนนี้ครับผมไม่รู้ว่าผมมีเลือดอยู่เท่าไหร่แล้วผมฆ่าไปกี่ตัวนะก็ มันไม่สามารถดูได้นะว่าใครฆ่าไปกี่ตัวนะครับยิงเข้าไปครับอือหือเกือบตาย ยิงเข้าไปครับโอ้ยเป็นไงครับเป็นไงครับ เหมือนว่ากระสุนจะหมดนะครับกลางโล่หน่อยก็ดีนะครับ อือหือ อืม ก็ยิงตูไปจังมันๆนะ เออใครจะมาสู้กับพี่ได้ครับอ่ามาดูครับอ่า ตอนนี้ดูมันมันอาจจะเป็นบอลนะครับ ก็เลยกระจอกอะไรได้ขนาดนี้นะครับโอ้โห ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมฆ่าไปกี่คิวนะครับ อาจจะหลายคิวอยู่อาจจะว่าผมเดาว่าอาจจะห้าคิวนะครับทุกคน อืมเอาเข้าไปนะอ่า เฮ้ย ครับตอนนี้ผมยิงครับโอ้โหไม่ก็นะครับผมยิงทะลุเกาะนะครับเพื่อจะรักตัวผมนะครับเป็นไง ผมฆ่าไปยี่สิบศพว้าว เอาสิบเอ็ดเหรออ๋อไม่ใช่ กากโลกไปสิบเอ็ดครั้ง เอา อ่ะให้คนอื่นหน่อยแล้วนะสงสารสงสารนะ สงสารนะ เออ แต่ละคนก็แบบแล้วก็เออก็เท่นะครับเออก็ มีการแบบซื้อไอ้นี่ด้วยนะครับ ซื้อรถถังกับในราคาสามสิบเอ็ดบาทนะครับ มีการเข้าร่วมอะไรก็ไม่รู้ครับปนการ อะไรก็สักอย่างครับที่เขียนอ่านนะครับ อ่าก็ช่างมันกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอเพียงไปเท่านี้นะครับ เออ โอเคครับผู้ช่องสำหรับช่อง จี จี ยู เอ็ม บี ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ